สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่วงรายการซื้อดีกับมิสเตอร์เฮเดครับ โดยผมอาจารย์น้อยร้อยล้านเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมี บุรุษผู้หนึ่งนะครับถือว่าเป็นบุรุษผู้วิเศษเลยทีเดียวนะครับ บุรุษผู้นี้สามารถที่จะเนรมิตนี่เนรมิตนะครับ สินค้าต่างๆหรือของต่างๆนะครับ มากมายเลยทีเดียวที่เอ่อเรียกว่าจำเป็นนะครับต่อชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็หลากหลายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องใช้สอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับ มีหมดเลย นะมิสเตอร์คนนี้สามารถเนรมิตให้ท่านได้นะครับ เรามารู้จักกับมิสเตอร์เฮเดกันครับ นี่เลยครับแหมนั่งตัวเป็นๆอยู่นี่เลยหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นมิสเตอร์ที่มาจากอนาคตที่จะสามารถเนรมิตทุกสิ่ง นะครับ ทุกอย่างเรียกว่า your S everything อ่านะครับ มาดูครับว่าวันนี้มิสเตอร์เฮเดนะครับ มีอะไรมาฝากมีอะไรมานำเสนอนะครับ พวกเราบ้างนะครับ มาดูนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านก่อนนะครับผมอัครภาคสิริพิมมานะครับหรือเรียกง่ายๆว่ามิสเตอร์เฮเดนะครับนะคุณเฮเดนะวันนี้เนี่ย
เชิญครับ อืมอืม
นะครับเฮเดเนี่ยนะครับก็เป็นนามในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับยุคยุคเรียกยุค
อืมอืม
millennium นะครับในปี หกสิบห้าเนี่ยนะครับก็จะมาทำหน้าที่ของมิสเตอร์เฮเดนะครับร่วมกับอาจารย์น้อยร้อยล้าน
อ่าจะ
อาจารย์น้อยร้อยล้านเนี่ยไม่ใช่แค่ร้อยล้านอย่างเดียวร้อยล้านบวกนะครับร้อยล้าน plus นั่นหมายถึงมากกว่าร้อยล้านนะครับ
มากกว่าร้อยล้านนะครับ
ก็วันนี้อาจารย์นะครับก็อยากจะนำเสนอคำคมสักนิดหนึ่งนะช่วงต้อนรับ
ครับผม
พฤติกรรมการขายเลียนแบบยาก แต่พฤติกรรมการซื้อเลียนแบบง่ายเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผม
โอ้โห
นายเฮเดเนี่ยก็จะมาชวนท่านเนี่ยเข้ามาเลียนแบบพฤติกรรมการซื้อกันดีกว่าที่ซื้อดีนะนะครับที่ซื้อดีครับ
อ่านะครับ มาดูนะครับมาดูกันว่าที่ ซื้อดี Family Shop นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านก็จะได้รับรู้นะครับว่า ซื้อดี Family Shop นะครับมีอะไรบ้างจริงๆมีหลากหลายมากมายเลยทีเดียวนะครับ มิสเตอร์เฮเดเนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็นผู้เนรมิตให้ตามเขาเรียกความต้องการของทุกๆท่านเลยดีกว่า แต่วันนี้มาให้เขาแนะนำนะครับ บางอย่างนะบางอย่างบางบางสิ่งบางตอนอ่านะครับ ที่อยู่ข้างหน้านี้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่มีประโยชน์ต่อทุกๆท่านอย่างแน่นอนครับเชิญครับวันนี้
ครับนะ เราบอกว่า your everything
อ่า
แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยแค่
จริง
something นั่น
อ่า
นะครับก็อันดับแรกเลยนะครับอาจารย์ครับนโยบายของซื้อดี
นะครับ
Family Shop เนี่ย เรามีนโยบายเรื่องสินค้าเนี่ยนะอยู่ตรงที่ว่าเราจะขายสินค้าที่ทุกคนต้องการซื้อ
อืม
นะครับเราไม่ได้เป็นเอ่อเครื่องมือที่เป็นแอปพลิเคชันหรือเป็นแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเราจะขายของที่เราอยากขายเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะแล้วก็มีทั้งเอ่ออันนี้เป็นสมุนไพรจีน
อืม อืม
จากคลินิก คลินิกคุณหมอเลยนะครับนะจากคลินิกคลินิกคุณหมอเฉิน
อืม
นี่นะครับคุณหมอเฉินนี่นะครับหน้าหน้าตาอย่างนี้นะครับนะคุณหมอเฉินนะครับก็เปิดคลินิกวันนี้เรายกคลินิกนะครับมาไว้ที่ซื้อดีนะครับนะยาตั้งแต่ ศีรษะจดปลายเท้าเลยนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะ พูดคุยปรึกษาเรื่องแพทย์กับ คุณหมอเฉินได้ด้วยนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์นะครับในหมอเฉินนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านเราได้แล้วก็ผู้จำหน่ายเนี่ยคือคุณหมอแพทย์แผนไทยนะครับนะซึ่งก็ถูกต้องตามกฎหมายเลย
โอ้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเอ่อปลอดภัยไร้กังวลมีมาตรฐานแน่นอนนะครับเพราะว่าผลิตมาจากแพทย์แผนโบราณจริงๆแพทย์แผนไทยจริงๆนะครับอันนี้ก็
ใช่ครับใช่ มีมาตรฐานเลยครับนะ ครับ ใช่ครับเป็น ไทยจีนด้วยครับ
เป็นไทยจีนด้วยนะครับเป็นการผสมระหว่างสมุนไพรไทย
ครับ
กับสมุนไพรจีนนะครับเป็นการผสมผสานประโยชน์ต่างๆเข้ามานะครับก็ถือว่าเอ่อเป็นยาบำรุงร่างกายนะครับตอนนี้ก็
กับไทยจีนครับตามหลัก ใช่
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
โอ้มากมายเลยนะครับนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบำรุงทางด้านผมไม่ว่าจะเป็นกระดูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่า
โอ้ ตับไตหัวใจม้ามปอด
ซึ่งวันนี้คุยกันสองปีก็ไม่หมด
<laughs> มีหมด <laughs> เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้มิสเตอร์เฮเดค่อยๆนะค่อยๆแนะนำไปว่าดูแล้ว
ครับ
ผลิตภัณฑ์หลายๆตัวใน
โอ้โห
ตรงนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพครับ
นะครับสุขภาพ
ด้านนี้ก็สวยงาม
นะแล้วก็มีด้านความสวยงามนะครับทั้งสุขภาพแล้วก็โอ้โหนี่เลย
นะ สุขภาพ ครับ
ขอแหมตรงนี้มันดูเขาเรียกว่ามันใหญ่ที่สุดนะลองดูเลยชิ้นแรกเลยเพราะว่าอันนี้ก็
โอ้ <laughs> เล็กๆเราไม่ทำนะ
คุ้นเคยกันอยู่นะคุ้นเคยกันอยู่นะครับคุ้นเคยกันอยู่เพราะต้องเจอกันทุกวัน
<laughs> ครับ อืมใช่ครับ
ก็คือเรื่องของข้าวสาร
ข้าว ครับ
นะครับข้าวสารก็เจอกันเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เราต้องมาคุยกับมิสเตอร์เฮเดผู้รู้แล้วครับนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับข้าวที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับที่อาจารย์น้อยร้อยล้านจับอยู่เนี่ยนะครับมีความแตกต่างแล้วมีความโดดเด่นนะครับอย่างไร
ครับ ครับ
นะครับอ่ะเชิญครับเชิญครับนี่
อืมโอ้
ผู้รู้ตัวจริงครับมิสเตอร์เฮเด
ก็ นี่เลยนะครับนะ
อืมอืม
ข้าวตราสุวรรณภูมิไร
อืม
นะครับนะสุวรรณภูมิเนี่ยคือสนามบินที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย
ใช่ อืม
แทนสนามบินดอนเมืองไปแล้วครับ
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยถ้าถามว่ารู้จักดอนเมือง airport ไหม I don't know
อืม
แต่ถ้าบอกสุวรรณภูมิโอ้ I see I see เลยนะครับก็
อ่า โอเคแม้แค่ชื่อนี้ก็ดังไปทั่วโลกแล้วสุวรรณภูมินะครับ
โอ้โหนะครับ แหล่งที่ปลูกเนี่ยอาจารย์มาอยู่ในเขตพื้นที่สุวรรณภูมินะครับแหล่งที่ปลูกเนี่ยอยู่ที่เขตตำบลบ้านสวนนะครับ
อืม อืม
อำเภอบางบ่อเราที่เองสมุทรปราการนี่เองนะครับ
อืม อืมอืม
นะซึ่ง ซึ่งเป็นแปลงปลูกข้าวที่เป็นอินทรีย์ทั้งหมดเลย
ใช่อินทรีย์ทั้งหมดเลยโอ้โห
พื้นที่ประมาณโอ้ร้อยกว่าไร่ครับ
นะครับก็คือปลอดสารพิษนะปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอน
ปลอดภัยเลยครับครับปลอดสารพิษเลยนะครับ นะแล้วก็
นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งโชว์ทางด้านหน้านี้เลยนะครับ
อ่ะ นะ
อ่านะครับนะนี่จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ
อ่ะให้ดู packing ก่อนให้ดู packing ก่อนอ่าอ่าเพื่อจะได้จำ
นะครับให้ชัดๆนะครับ
packing อ่ะ
โอเคนะครับชัดๆนะครับนะ
นะครับ อ่าเดี๋ยวช่วยช่วยฉันอ่า
ก็ข้าว ข้าวตัวนี้เนี่ยนะครับนะเป็นเป็นข้าว ข้าวลดเบาหวานเลย
โอ้ข้าวลดเบาหวาน
นะครับ คือใน
มีด้วยเหรอข้าวลดเบาหวาน
ใช่ครับใช่ครับเป็น
ข้าวนี่มันเป็นแป้งนะยังไงมันก็ต้องเป็นน้ำตาลนะ
ใช่ครับ ข้าวเหมือนกันแต่ไม่เหมือนเรา
อ่าอ่ามันมันยังไงถึงไม่เหมือนเรา
<laughs> นะครับ ชื่อที่บอกว่าเป็นข้าวลดเบาหวานเนี่ยนะครับหลายๆท่านก็อาจจะเป็นห่วงเรื่องของการนำเสนอเรื่องของการพูดคุยเรื่องของชื่อที่อ้างอิงซึ่งข้าวลดเบาหวานเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยอนุญาตนะครับ นะให้อนุญาตให้ใช้สื่อ โดยประโยคนี้สื่อสารกับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ว่าเป็นข้าวลดเบาหวาน
อ่ะลดลดยังไงเนี่ยโอ้โห
เป็นข้าวพันธุ์นะครับพิเศษครับอาจารย์เป็นข้าวพันธุ์กขสี่สิบสาม
อืม อืม
นะครับกขเนี่ยมาจากกรมการข้าว
อืม
สี่สิบสามเนี่ยคือตัวเลขรหัสสายพันธุ์
อืม
นะครับเป็นสายพันธุ์ที่องค์สมเด็จพระเทพเนี่ยครับได้พระราชทานสายพันธุ์หลายสิบปีมาแล้วครับ
อ๋อ
สายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับเป็นข้าวพื้นเมืองสุพรรณบุรีเป็น
อืม
พื้นที่ปลูกเขตภาคกลางราบลุ่มนะครับเป็นสายพันธุ์พ่อเนี่ยเป็นหอมสุพรรณ
อืม
ลูกนะครับก็เป็นขาวสุพรรณ
อืม
นะเพราะฉะนั้นข้าวตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้าวข้าวขาวหอมนุ่ม
โอ้
นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
คือพูดง่ายๆเป็นข้าวสายพันธุ์ชั้นดี
ใช่ครับ
นะครับปลูกในพื้นที่เกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อ่านี่แค่สายพันธุ์กับพื้นที่ปลูกนะครับ
ครับ
นะครับดูคุณภาพต่อไปครับแล้วอย่างไรครับถึงมาเป็นข้าว
ครับ ข้าวลดเบาหวานนะครับ
ลดเบาหวานได้ อ่า
เอ่อเนื่องจากว่าในข้าวเนี่ยเป็นแป้งที่อาจารย์ทราบนะครับแป้งเนี่ยนะครับ
อืม
เมื่อเวลาที่ร่างกายกินเข้าไปเนี่ยร่างกายจะย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลเพื่อสร้างพลังงาน
อืม อ่าใช่ครับผม
ไอ้เจ้าน้ำตาลนี่แหละครับที่มันมีอัตราในการ สูงมากเนี่ยนะครับในระหว่างที่ร่างกายเนี่ยนะครับตับทำหน้าที่แปลงแป้งให้เป็นน้ำตาล
อืม อืม
การปลดปล่อยน้ำตาลเนี่ยนะครับมันจะออกมาแบบรวดเร็วเลย
อืม
นะเหมือนเราเหมือนเราเปิดก๊อกน้ำแรงๆมิเตอร์หมุนจูดเลยครับแต่เราเปิดลีลีมิเตอร์ก็ค่อยๆหมุนแต่เต็มเหมือนกัน <laughs> ใช้เวลานิดนึง
อืม อ่า อ๋อ คือกำลังจะบอกว่าการเปลี่ยนเป็นน้ำตาลจากแป้งเป็นน้ำตาลช้าลง
ครับ ช้าลงใช่ครับ
อ่าช้าลงทำให้การดูดซึมก็น้ำตาลเข้ากระแสเลือดช้าขึ้นทำให้
ช้าขึ้นด้วยใช่ครับใช่ครับ
น้ำตาลในกระแสเลือดน้อยลง
ใช่ครับนะถูกต้องเลยครับ
อ่าใช่ไหมอ่าโอ้โหนี่ดู
น้ำตาลเลือดไม่มากแหมเหมือนอาจารย์เป็นหมอเลยครับเนี่ย
อือหือ
ก็แต่ข้าวแต่ละประเภทจะมีค่าระดับน้ำตาลที่แตกต่างกันนะครับ
อือหือ
ในน้ำตาลเยอะที่สุดเนี่ยคือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
นะครับรองลงมาข้าวหอมมะลิครับหนึ่งศูนย์ห้าที่เราชอบกินกันนี่แหละครับนะ แล้วก็ข้าวกล้องนะข้าวกล้องก็น้ำตาลเยอะอยู่ครับแต่เนื่องจากว่าข้าวกล้องมีประโยชน์เพราะเปลือกของมันเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้
อืม
เส้นใยอาหารเนี่ยปลดปล่อยน้ำตาลมาช้าหน่อยนะครับข้าวกล้องนะครับแล้วก็
อืม
ข้าวกขอสิบสามเรา แล้วก็ข้าวที่น้ำตาลน้อยที่สุดแต่คนไม่ค่อยชอบกินคือข้าวขาวตาแห้ง
อืม
โอ้โหอาจารย์ครับถ้าไม่ได้กินตอนร้อนๆเนี่ย
อืม
เรียกไงว่าแหมกระเดือกไม่ลงเลยทีเดียว เพราะแข็งมากนะข้าวตัวนี้นะครับจะมีค่าน้ำตาลอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด นะครับนะกล้องสามารถซูมมาได้นะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า จี ไอ นะค่า
อ่า
จี ไอ นี่คือดัชนีการปลดปล่อยน้ำตาล
อ่า
นะซึ่งข้าวหอมมะลิเนี่ยมีเป็นร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ยิ่งข้าวเหนียวยิ่งเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานเราจะจะพบว่า คนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ ในเขตภาคอีสานเนี่ยนะครับนะจะจะมีปัญหาเรื่องเบาหวานมาก
อืม
แล้วก็แต่ตอนนี้นะครับปัญหาไม่ได้อยู่แค่นี้ทำไมข้าวตัวนี้ถึงได้เกิดขึ้นมาและได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอเพราะวันนี้โรคเบาหวานนะครับอาจารย์เกิดขึ้นกับกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น โอ้นี่เลยนะครับนะ
โอ้นี่นะ
เป็นข้อมูลทางวิชาการนะครับนะซึ่งเอ่อ เราเนี่ยนะครับนะได้ รับข้อมูลนี่ข้อมูลตั้งแต่ปีประมาณปีสามสิบหกถึงสามสิบแปดนะครับโรคเบาหวานในวัยรุ่นเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับนะคนที่เป็นเบาหวานโอ้โหสี่จุด
เป็นสิ่งที่น่าห่วงมากนะสิ่งที่น่าห่วงมาก
ผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ยมีถึง สี่จุดแปด ล้านคนเลย
อืม
ส่วนหนึ่งรักษาหายอาจารย์
อืม
ส่วนหนึ่งรักษาไม่หายส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับรักษาหายแต่ต้องตัดขาทิ้ง
อื
โอ้โหนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหา
ม นะครับก็คือ จากข้อมูลทางเชิงวิชาการเนี่ยอย่างที่มิสเตอร์เอเคนำมานะครับให้เรารับทราบก็คืออายุของผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆหมายถึงว่าในกลุ่มของเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นผู้สูงอายุแต่ในปัจจุบันนี่ก็เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กก็เป็นเบาหวานได้แล้ว
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ ครับ วัยรุ่นแล้ว ใช่ครับ เป็นเบาหวานแล้วครับ
ถูกไหมครับโอ้โหนี่มิสเตอร์เอเคเขาถึง คิดค้นนี่เลยข้าวสุวรรณภูมิ
นี่เลยครับนะ ข้าวสุวรรณภูมิไร้ออกมานะ
ไรซ์สี่สิบสามนี่นะครับอันนี้คือตอบโจทย์กับเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์
ครับ ครับ ไลฟ์สไตล์
ในปัจจุบันเป็นอย่างดีเลยนะครับเนื่องจากว่าข้าวสารเนี่ยอย่างไรเราก็ต้องบริโภค
ครับ ต้องกินใช่
ทุกวัน ถูกไหมทุกทุกทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็แนะนำนะครับทางมิสเตอร์เอเคก็แนะนำให้เราบริโภคข้าวทั้งนุ่มทั้งหอมนะครับก็ขอย้ำอีกทีตั้งแต่เรื่องของพื้นที่การปลูกวิธีการปลูกที่เป็นอินทรีย์
ถูกครับ ครับ อินทรีย์
ทั้งหมดนั่นไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ครับ
พันธุ์ข้าวอย่างที่มิสเตอร์เอเคได้แจ้งให้ทราบไปแล้วว่าโอ้สุดยอดมากเพราะฉะนั้นความนุ่มความหอมความอร่อย บวกกับเขาเรียกคุณประโยชน์ที่เหนือชั้นนะที่เหนือชั้นดีกว่านะครับที่เหนือชั้น
อืม คุณประโยชน์ใช่ กินกินข้าวเป็นยาได้เลย
กินข้าวเป็นยาได้เลยนะครับขอบคุณมิสเตอร์เอเคที่นำแหมเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะครับนะแล้วก็ขอบคุณนะครับอ่าเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มซื้อดี
ครับ
Family Shop ด้วยนะครับที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มาที่แอปพลิเคชันของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวดูต่อไปนะครับเรามี
ใจดี ครับ โอ้ เดี๋ยวฝากนิดนึงอาจารย์
ครับผม
ข้าวตัวนี้นะครับราคาห้ากิโลเนี่ยนะครับแค่สองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับซื้อได้ในแพลตฟอร์มซื้อดีครับ
โอ้โห ห้ากิโล อื ม
ห้ากิโลนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเอ่อต้องการตัวแทนจำหน่ายด้วย
อ่าตัวแทนจำหน่ายด้วย
ตัวแทนจำหน่ายที่จะเป็นตัวแทนในพื้นที่เนี่ยสั่งซื้อหนึ่งร้อยถุง
อืม
ถุงละแค่สองร้อยบาท
อืม
นะครับหนึ่งร้อยถุงนะครับถุงละสองร้อยบาทนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่เลย
ถุงละสองบาทเท่านั้นนะครับก็
ไปขายสองร้อยเจ็ดสิบบาท
สามารถเข้ามาที่เอ่อแอปซีดี Family Shop นะครับแล้วก็สั่งซื้อได้เลยส่งถึงบ้าน
ซื้อดีได้เลยใช่ครับใช่ครับ ส่งถึงบ้านครับ
ส่งถึงบ้านเลยนะครับโอ้โหมิสเตอร์เคนี่สุดยอดครับเนรมิตให้เราได้ทุกอย่างจริงๆแต่นี้โอ้โหทานข้าวแล้วทานข้าวแล้วก็อยากจะทานเขาเรียกว่าแหมเขาอยากจะมีอะไรเป็นเขาเรียกว่าตัวย่อยหรือตัวอะไรช่วยย่อยหน่อยมีอะไรไหมครับ
ตัวย่อย เครื่องเคียงเครื่องเคียง
เครื่องเคียงหน่อยเครื่องเคียงหน่อยเครื่องเคียงหน่อยอ่า
อะไรครับก็ วันนี้ เรานำเสนอผลิตภัณฑ์ชุดที่เป็นชุดที่มีความจำเป็นมากที่สุดในวันนี้ก่อนเลยกันเอานะครับ
อืม โอ้ทานข้าวดีๆแล้วมา
ก็ด้านนี้นะครับนะผลิตภัณฑ์สามตัวเนี่ยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเช่นเดียวกันนะครับคุณหมออังสุมาลีนะครับก็ผลิตผลิตภัณฑ์สามตัวนี้ขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงและผู้ชายนะครับ
อืม
สีฟ้าเนี่ยสำหรับผู้ชายนะครับ สีชมพูเนี่ยสำหรับผู้หญิง นะครับส่วนสีม่วงเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวที่ควบคุมระดับไขมัน
อ่างั้นเอาทีละตัวเลยแล้วกันอ่างั้นทีละตัวเลยแล้วกันนะครับก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็มีทั้งของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีหรือท่านหญิงท่านชายตอนนี้มาดูทีละตัวกันเลยครับอ่ามิสเตอร์เออ่ามิสเตอร์เฮเดจะเนรมิตอะไรให้เราดูก่อน
ในเลือดนะครับ ครับท่านหญิงท่านชาย ครับ ให้ดี ครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็น body slim
โอ้โห body slim
ชื่อบอกแล้วครับ body slim หุ่นจะสวย shape นะครับเป็น body slim นะครับ
อื ม ใครอยากหุ่นสวยต้องฟังตรงนี้เลย
ตัวนี้เลยครับทั้งหญิงทั้งชายเลยนะครับนะคุณหมอให้ข้อมูลเราว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน้าที่หลักเนี่ยจะไปช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกาย
อ๋อ
แล้วก็ไป ลดไขมันในเส้นเลือดครับเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักควบคุมระดับไขมันในกระแสเลือดต้องทานตัวนี้เลย
ต้องทานตัวนี้เลย
นะแล้วก็ผู้หญิงนี่นะครับนะผู้หญิงเนี่ยนะครับนะทานคู่กันเลยนะนะครับทานคู่กันเลย
อ๋ออันนี้อันนี้เกี่ยวกับ body shape เลยอ่า body shape เลย
อันนี้ body shape นะผู้หญิงก็ กินเพื่อทำให้หุ่นดีด้วยผู้หญิง
อ่าอันนี้อันนี้มาเรียกว่าดูมาดูองค์ประกอบกันสักหน่อยก่อนนะครับว่าประกอบอ่า
สรรพคุณสมบัตินี่
คุณสมบัติที่บอกไปแล้วตัวนี้อ่าทำมาจากอะไรครับตัวนี้
มากมายเลยนะครับนะ หลักๆเลยเนี่ยครับนะ ผลส้มแขกสกัดนี่เลยกาซิเนียนะครับนะภาษาภาษาเกาหลีชื่อกาซิเอ้เจ้าผลส้มแขกเนี่ยจะไปทำหน้าที่เร่งกระบวนการการเผาผลาญไขมัน
อ่า
นะครับนะซึ่งเป็นเรียกง่ายว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหลักเลยวัตถุดิบหลักที่ใช้ในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่
อืมนะครับ อ๋อ
เร่งการเผาผลาญไขมันเลยครับนะผลส้มแขกแล้วก็ดอกกระเจี๊ยบนะครับก็จะมีพวกวิตามินต่างๆนะครับแล้วก็พวก
อืม
ใบชาเขียวนะครับพริกไทยดำนี่เลยนะครับพริกไทยที่มีฤทธิ์ร้อนๆนี่แหละครับนะ
โอ้โห เอาเรียกว่าทำมาจากธรรมชาติล้วนๆอืมธรรมชาติล้วนๆนะครับ
ใช่ครับนะ แล้วก็สมุนไพรอื่นๆอีกซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ทางการค้านะนะครับอยู่ในนี้นะครับนะก็จดอย.
อืม อ่า
นะผ่านเรียบร้อยนะครับนะผ่านเรียบร้อยโดยคุณหมออังสุมาลีนะครับนี่ตัวนี้นะครับนะ
โอเคนะครับจำไว้นะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ body shape นะครับใครอยากจะมีหุ่นเป็นตัว
บอดี้เชฟ
S นะนะครับเชิญทางนี้นะครับนะเชิญทางนี้เลยนะครับนี่นะครับอ่าเราหมุนผลิตภัณฑ์ให้ดูอาจจะไม่ชัดแต่ยังไงเดี๋ยวเราจะซูมเข้ามาอ่าเดี๋ยวดูซูมซูมมาหน่อยซูมมาหน่อยนี่เออเห็นไหมครับนะนะครับอ่าอ่านี่เห็นไหมครับอืมนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับมาดูผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะครับอ่ามิสเตอร์ เอ เค เนรมิตขึ้นมา
ครับ ล้วงในกระเป๋าก่อนนะฮะ
อ่าไปเลยนี่นะครับ
เหมือนโดเรมอนเลย นะครับนะมาแล้วโนบิตะนี่ฉันมีเพื่อนตัวช่วย
อ้าวโอ้โห
<laughs> นะครับ
ดูสิ
ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพสตรีนะครับซึ่งสุภาพสตรีเนี่ยนะครับคุณหมอจะเน้นไปเรื่องของฮอร์โมน
ฮอร์โมน
ทั้งหญิงทั้งชายเลยครับอาจารย์เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะผิวพรรณเต่งตึงอารมณ์ดีนะครับระบบสืบพันธุ์ภายในสมบูรณ์แข็งแรงนะครับอยู่ที่ฮอร์โมนเป็นหลักเลย
อืม อืม
แล้วก็ฮอร์โมนเนี่ยนะครับจะถูกลดการสร้างไปตามจำนวนอายุที่มากขึ้น นะครับเพราะดังนั้นเนี่ย
อ๋อคืออายุมากขึ้นฮอร์โมนก็จะลดลงไปตามธรรมชาติเอง
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าทำไมผู้หญิงหรือผู้ชายที่อายุเกินห้าสิบแล้วผิวพรรณจะเหี่ยวแห้ง
อืม โอ้โหต้องรีบฟังเลยนะครับ
นั่นคือฮอร์โมนเลยนะครับฮอร์โมนเลยนะครับ
นะครับต้องรีบฟังนะครับท่านสุภาพสตรีนะครับที่เรียกว่าเอ่ออย่างที่บอกถ้าผิวพรรณเหี่ยวแล้วหรือว่าอารมณ์หงุดหงิดแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนได้
นะ ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้นะครับที่เกิดมาน่าสนใจครับติดตามกันดูครับ
อืมนะครับก็ส่วนประกอบนี่นะครับก็จะเป็นถั่วเหลือง
อือฮึ
นะสารสกัดในถั่วเหลืองเนี่ยนะก็จะไปช่วยสร้างสมดุลสร้างฮอร์โมนนะครับแล้วก็ในดอกไม้จีนนะดอกไม้จีนก็จะมีพวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะครับแล้วก็มีตังกุยโอ้นี่เป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงเลยนะครับนะครับ
อืม น่าสนใจเลยทีเดียว
นะครับพริกไทยดำก็เสริมสร้างฮอร์โมนช่วยทำให้ระบบเลือดนะครับไหลเวียนดีด้วยนะครับแล้วก็สมุนไพรอื่นๆอีกมากมาย
ขึ้น โอ้โห
ไปช่วยระบบกระชับมดลูก
โอ้โห
โอ้นี่นะครับนะ
นะครับนอกจากเรื่องฮอร์โมนแล้วก็ยังมีส่วนของในเรื่องของมดลูกของอ่าผู้หญิงด้วยนะครับ
ครับ กระชับมดลูกครับสำหรับสุภาพสตรีเนี่ย โดยเฉพาะอาจารย์ครับวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ย เวลาคลอดลูกไม่ได้อยู่ไฟเหมือนคนสมัยก่อนนะ
อ่าใช่นะครับต้องเปลี่ยนเลยนะครับใช่
จะกินยาซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าต้องต้องทำงานต้องรีบทำงานนะครับนะแล้วก็คุณแม่ก็ไม่ค่อยได้ให้นมลูกนะก็ให้ลูกกินนมขวดการกระตุ้นเรื่องของเซลล์นะครับต่างๆก็จะน้อยลงนะครับคุณหมอก็เลยผลิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างฮอร์โมนในร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นให้เป็นสาวพันปีนะครับนะนะครับ
ใช่นะ ใช่ อือฮึ อ่า อ๋อ ก็สรุปแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกันกับปรับฮอร์โมนปรับฮอร์โมนสุภาพสตรีครับนะครับก็อย่างที่เกริ่นไปว่าถ้าฮอร์โมนมันลดน้อยลงไปตามอายุแล้วเนี่ยนะครับก็แน่นอนครับเรื่องของผิวพรรณก็จะเหี่ยวย่นนะครับอารมณ์ก็จะแปรปรวนไปตามฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างได้นะครับช่วยบำรุงช่วยบรรเทาได้
ปรับฮอร์โมนใช่ครับ ท่านหญิง ใช่ แปรปรวนใช่ครับ ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปตะกี้คู่นี้คู่นี้นี่ของ
ใช่ อ่าในหญิงกับชายนะครับ
นะอันนี้อันนี้สุภาพสตรีคู่
เออนี่สตรีใช่ครับคู่ครับตีคู่
อ่าก็คือ นะครับควรจะทานคู่กันเพราะอันนี้บำรุงเรื่องของหุ่นอันนี้ก็บำรุงเรื่องของฮอร์โมนนะครับนะนี่นะครับ
คู่กัน ฮอร์โมน นะ ตัวนี้ของผู้หญิงเนี่ย รูปลดกลิ่นสีใครมีปัญหาเรื่องนี้นะครับนะรูปลดกลิ่นสีตัวนี้ช่วยได้
อ่า นี่นะครับอ่ารูปร้อยเป็นสีนะครับ
<laughs> นะครับ
ท่านผู้ชมนะครับอ่ะราคาราคาเป็นไงราคา
โอ้ราคาตอนนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษในช่วงต้อนรับปีใหม่มกราคมนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ จากราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยโอ้โห
โอ้ ซื้อหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกซื้อได้ที่ซื้อดี
ซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ไหน
Family Shop นะครับเข้าไปที่
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท ซื้อดี ดอท เน็ต ตอนนี้อาจารย์แอปพลิเคชันจะออกแล้ว
น่าแอปพลิเคชันจะออกแล้ว
นะกลางเดือนมกรานี้แอปออกนะครับนะสามารถซื้อได้นะครับนะ
จากจากครับอืม ติดตามกันนะครับท่านผู้ชมครับติดตามดูนะครับเพราะแอปพลิเคชันใกล้จะโหลดได้ที่
เตรียมติดตามให้ดีนะครับครับ
Play Store แล้วนะครับติดตามดูดีๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับไปที่ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ซื้อดีดับเบิลยู ดับเบิลยู ซื้อดี ดอท เน็ต นะครับหรือเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรไว้นะครับนะที่ ด้านล่างนะของจอนะครับนะติดต่อซื้อนะครับผ่านนะครับหรือนะครับโทรศัพท์เข้ามาที่สถานี
ด้านล่างอ่านะครับ อ่า น่าโทรมานี่เลยนะโทรมานี่เลยนะครับโทรมาโอ้โหได้หลายช่องทางมากเลย
AL-AMEEN THAI TV เราได้เลยนะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขึ้นเบอร์โทรให้ นะนะครับนะซื้อได้เลยครับ
นะครับก็สะดวกสบายนะครับก็ อีกไม่กี่วันก็จะโหลดจะโหลดได้ทาง
โหลดได้แล้วใช่โอ้แล้ว
Play Store นะครับตอนนี้ก็ ดับเบิลยู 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 ซื้อดี
ซื้อดี ดอทเน็ต
ดอท เน็ตนะนะครับหรือเบอร์โทรเดี๋ยวเราจะโชว์ขึ้นให้เลยหรือโทรเข้ามาในรายการทีวีนะครับทางนี้ก็ได้เลยได้หลายช่องทาง
นะ เข้าไปได้นะครับนะ ครับ หลายช่องทางครับ
นะครับแล้วก็ส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับโอ้โหขอบคุณมากครับตัวต่อไปครับตัวต่อไปแหม
นะต่อไป
ต้องบอกว่า
อันนี้โอ้โห
มิสเตอร์เฮเดของเรานี่เนรมิตได้จริงๆท่านชาย
นะสีฟ้านี่สำหรับท่านชาย เอ่อ
ดูว่าอันนี้เรา
ตกนี่ ตกไปนิดนึงอาจารย์
ต้องสนใจกันเลยทีเดียวเพราะเราก็ท่านชายเหมือนกันนะมาดูสิ
อืม ท่านชาย M เนี่ย M Herb M นี่คือแปลว่า man นะครับ
อ่า
M Herb ตัวนี้ตัวนี้
herb herb
L Herb
สมุนไพร อืม lady
Lady นะครับ L Herb นี่คือ Lady นะครับ
lady herb นะชาย herb นะ
อันนี้ M Herb ก็เช่นเดียวกันครับท่านหญิงและชายก็ต้องมีฮอร์โมนเป็นหลัก
อืมใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าผิวพรรณต่างๆอารมณ์ต่างๆสมรรถนะของร่างกายอะไรต่างๆนะครับก็ต้องเรื่องของฮอร์โมน
อืม อืม
แล้วก็ท่านชายเนี่ย
แหมนี่ต้องต้องต้องฟังเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าสงสัยจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเห็นเห็นภรรยาคนอื่นแล้วรู้สึกจะเป็นชื่นหัวใจ
อื ม อ๋อผู้หญิงเนี่ยเวลา
เกี่ยวเกี่ยวกับฮอร์โมนไหมอย่างนี้
ผู้หญิงเนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเนี่ยเขาจะเครียดเขาสามารถฆ่าสามีตายได้
อืม โอ้โห
สามีเนี่ยเมื่อฮอร์โมนเครียดก็สามารถฆ่าภรรยา
ต้องซื้อต้องซื้อกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องซื้อกลับบ้านแล้วนะโอ้โหเดี๋ยวต้องซื้อกลับบ้านของ lady
นะ นะครับใช่ครับ
นะมาดูมาดูของเราบ้างมาดูของเรา
และของเราเนี่ยนะครับนะ
อืม
นะก็นะครับเอ่อ M Herb เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงเสริมสร้างเรื่องของฮอร์โมนของท่านชายด้วย
อ่า
แล้วผู้หญิงก็กินได้เลยนะครับนะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ย
อืม
ในตัวผลิตภัณฑ์ของผู้ชายเนี่ยก็จะมีส่วนที่บำรุงร่างกายผู้หญิงได้ด้วย
อืม
แล้วในส่วนของผู้หญิงเนี่ยก็จะบำรุงร่างกายสำหรับผู้ชายได้ด้วยนะครับเพราะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อืม อ่า สรุปก็คือทานได้ทั้งทั้งสองอันเลยผู้หญิงนี่ทานได้สองอันเลย
ทานได้นะ ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้เนี่ยสำหรับท่านชายเนี่ยจะมีพวกของตังกุยนะครับเมล็ดบัวนะครับเห็ดหูหนูนะครับแล้วก็พริกไทยดำนะสังเกตว่าเราจะมีพริกไทยดำทั้งของหญิงทั้งชายเลยนะเพราะตัวนี้จะเข้าไปช่วยกระตุ้นเรื่องของระบบเลือดลมนะครับการไหลเวียนของเลือด
อ่า โอ้โห นะ
นะครับแล้วก็สมุนไพรอื่นๆนะครับช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนสำหรับท่านชายเนี่ยนะครับก็ เมล็ดบัวเนี่ยนะครับในยาจีนเนี่ยจะไปช่วยเรื่องของต่อต้านโรคชรา
โอ้ โอ้โห
นะสิ่ง
กินแล้วไม่แก่โอ้โหกินแล้วแก่ยากแต่ว่าชะลอชะลออ่าอย่างนี้นะ
โอ้ใช่ครับ แก่ยาก แก่ยากแล้วก็ไม่ตายง่าย
อืม อ่าแก่ยากไม่แก่ยาก
ไม่เหมือนแก่ง่ายตายยาก
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าอย่างตะกี้นะเอาเอาตายแบบยากๆเนี่ยกลับบ้านนี่ต้องมีอันนี้นะ
จะใช่ครับ
Lady Herb Lady
แล้วคนมีเป็นยาสามัญประจำบ้านไม่ได้เลยอาจารย์
เพราะว่าเดี๋ยวภรรยาที่บ้านนะอ่าอารมณ์แปรปรวนนะนี่เลยครั้งนี้ให้กินนะอารมณ์ดีเลยนะฮอร์โมนขึ้นฮอร์โมนดี
ครับ นะครับก็ ทั้งหญิงทั้งชายนะครับนะก็รับประทานนะครับ ครั้งละหนึ่งหรือสองแคปซูล
อืม
นะครับสองแคปซูลนะครับนะก็เช้าเย็นนะ
เช้าเย็น
ก่อนอาหารนะครับ
เช้าเย็นก่อนอาหารนะ
แล้วก็สำหรับท่านชายเนี่ยจะเข้าไปช่วยเรื่องของระบบเลือดก่อน
อืม
อันดับแรกนะครับไปเสริมสร้างฮอร์โมนนะครับระบบเลือดการไหลเวียนของเลือดต่อมลูกหมาก
อืม
นะครับแล้วก็ไป สร้างเรื่องของระบบ ตับระบบไตนะในในศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ย
โอ้
จะบำรุงตับกับไต
อืม
ไตเนี่ยจะสร้างฮอร์โมน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ สมรรถนะทางเพศลดลงนะครับอารมณ์แปรปรวนก็คือตับกับไตเสื่อม
อืม
นะครับฮอร์โมนก็เลยเสื่อมไปด้วยเลย
โอ้โหนะครับก็เราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับขึ้นมาเพื่อจะเสริมสร้างนะครับแล้วก็บำรุงนะครับเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายอย่างเรานี่นะครับเพราะฉะนั้นสุภาพบุรุษทั้งหลายนะครับต้องเขาเรียกว่าต้องติดตามนะฮะต้องติดตามแล้วก็หาซื้อได้อย่างไงอีกและราคาเท่าไหร่แหมเดี๋ยว
ใช่ครับ ครับ ครับ โอ้เช่นเดียวกันนะครับนะ
จะหาว่าอาจารย์น้อยร้อยล้านไม่บอกอีกแล้ว
ก็หาซื้อได้ในแพลตฟอร์มซื้อดี Family Shop นะครับนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเช่นเดียวกันหนึ่งนะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ่า ซื้อได้ที่ไหนครับอีกทีนะครับ
ซื้อได้ที่ซื้อดี Family Shop ดับเบิลยู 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 ซื้อดี ดอท เน็ต นะครับหรือเบอร์โทรผมบอกเบอร์โทรผมไปก่อนแล้วกันนะครับเผื่อท่านจะจดทัน
อ่า อ่ะ
ศูนย์ เก้า หก หก เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม แปด นะครับ
โอ้โห
หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด แปด สอง สาม
อ่า
มิสเตอร์เฮเด
มิสเตอร์เฮเดนะครับมีอะไรนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกมิสเตอร์เฮเด
อ่านะครับนะ บอกมิสเตอร์เฮเดนะ
นะครับนะมิสเตอร์เฮเดนี่จะเนรมิตให้ท่านทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงามสุขภาพอาหารการกินนะครับ
นะครับนะ โอ้แต่แต่ช่วงนี้นะอาจารย์
นะโห ทุกอย่างเลยนะครับก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าของมิสเตอร์เฮเดเราก็จะจัดมานำเสนอนะครับวันนี้ก็แหมมาคุยกับ
อืม
ช่วงช่วงสุดท้ายนี้เราก็คงจะมาคุยกันเรื่องของมิสเตอร์เฮเดนิดนึงนะมิสเตอร์เฮเดนี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมนี่ศูนย์รวมสินค้าทั้งหมดเลยนะครับสามารถที่จะอะไรเนี่ยถามมิสเตอร์เฮเดได้หมดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องความงามสุขภาพอย่างที่อาจารย์พูดไปนะครับอีกนิดนึงเลยตัวนี้ขาดไม่ได้ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยกำลังขายดีมากตัวนี้อ่า
ช่วงช่วงท้าย ครับ ความงามใช่ครับ โอ้โห ต้อง ต้องคู่กันนี่เลยครับนี่เลยครับอาจารย์ครับชุดนี้เลยนะครับนะ
นี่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 นิดนึงนิดนึง นี่นี่อืมเพราะว่า
สามตัวนี้เลยนะครับ
อ่าที่อาจารย์น้อยร้อยล้านต้องนำเสนอนะเขาเรียกว่าสยามครับ
สยามครับ
สยามครับตัวนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้นะต้องบอกเลยนะเพราะว่าเป็นสินค้ายอดนิยมมากๆเลยนะครับเป็นสินค้ายอดนิยมนิยมมาจากอะไรนิยมเพราะว่ามีผลคุณภาพสูงมากนะครับเดี๋ยวให้มิสเตอร์เฮเดนะครับผู้รู้เนี่ยบรรยายหน่อยว่า
ไม่ได้ใช่ครับ สูงมากงู
สยามครับเนี่ยมันเป็นอะไรทำไมถึงขายดีเหลือเกินตัวนี้อืม
ครับ โอ้นี่แหละครับ สยามครับ
เนี่ย
นะก็แนะนำตัวเองในเรื่องของสยามก็คือประเทศไทยนี่แหละครับนะสยามครับนะของคนไทยนะครับผมผู้
อ่าสยาม อืม
ผลิตคือคนไทยเป็นคุณหมอไทยนะครับสยามครับเนี่ยเป็นเครื่องดื่ม นะเอนไซม์
อ่าอ่า
นะครับเป็นเครื่องดื่มเอนไซม์นะครับสกัดเย็นนะครับจากสมุนไพรตรีผลานะครับสามตัวนะครับสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของใบย่านางนะครับแล้วก็ความหวานในนี้เกิดจากน้ำผึ้งป่า
อืม อืมอืม
นะครับซึ่งเราไม่ได้ใช้น้ำตาลอ้อยเลย
โอ้โหไป
แล้วก็เป็นอาหารเซลล์
อ่าฮะ
นี่นะครับเป็นอาหารเซลล์นะครับมันเข้าไปถึงระบบเซลล์ของร่างกายไปเพิ่มพลังเซลล์ร่างกายนะครับเมื่อเราดื่มเข้าไปเนี่ยเซลล์เนี่ยจะมีการทำงานแล้วก็ เซลล์เนี่ยจะมีความร้อน
อืม
นะเมื่อเกิดการทำงานเมื่อเกิดการเสียดสีเกิดการวิ่งจะเกิดความร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราดื่มไปแล้วเนี่ยนะครับนะนะครึ่งแก้วเล็กเนี่ยนะครับนะครึ่งแก้วนะครับแล้วก็ดื่มน้ำตามแก้วหนึ่ง
อ่าเรามีแก้วให้ด้วยเรามีแก้วให้ด้วยโอ้โห
ใช่ครับมีแก้วให้ด้วยนะครับนะ แล้วก็แช่เย็น
อืม
จะทานอร่อยมากเลย
อืม
นะครับและช่วงนี้เนี่ยปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยโหรุนแรงมากนะครับวันนี้มีตัวใหม่ขึ้นมาแล้วโอ้ my god
โอ้ my god
<laughs> ต้องให้พระเจ้าช่วยเลยครับเพราะไอ้เจ้าโอไมครอนเนี่ยนะครับมาแรง
อ่า
นะแต่ว่าเราอย่าไปกลัวมันเลยนะครับเพราะมันเป็นเชื้อไวรัสธรรมดานี่แหละนะเราจะไปวิตกกังวลอะไรมากเพราะว่ามันเกิดแล้วมันรักษาหาย
ใช่แต่ยังไงก็ดูแลป้องกันให้ดีนะครับก็ตามเขาเรียกว่าตามมาตรการต่างๆนะครับใส่แมสอ่านะครับล้างมืออ่าการไม่ตกนะครับ
ดูแลป้องกันนะครับนะ ใช่ครับ นะ กาดไม่ตก ใช่กาดไม่ตกนะครับก็ดื่มตัวนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับนะชื่อมอรินดานะตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของเอ่อ พลูคาวสกัดกับ
เดี๋ยว
มะระขี้นก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปทางอันนี้เนี่ยหมายกลับมานิดนึงกลับมานิดนึงอย่างที่สนใจอยู่สนใจอยู่เพราะว่ายอดขาย
นี่ครับ อืม โอ้อยากจะซื้อแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ยอดขายทะลุทะลุ
เมื่อกี้ลืมขาย
นะถล่มทลายยอดขายถล่มทลายยังพูดน้อยไปยังพูดน้อยไปเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าโอ้โหยอดขายถล่มทลายแต่พูดน้อยไปยังรู้จักไม่หมดเลย
อืม ครับ
อันนี้ตอนที่ก่อนรายการเนี่ยมิสเตอร์มิสเตอร์เฮเดได้ได้ได้นำเสนอตัวนี้นะเรามาคุยกันเพราะว่าเอ่อตัวนี้คือจริงๆเขาคือเอนไซม์
เฮเด ครับ เอนไซม์ใช่ครับเราเอนไซม์
เอนไซม์นะครับเอนไซม์ก็เท่าที่อาจารย์น้อยทราบมาจากมิสเตอร์เฮเดก็คือปกติแล้วคนเราเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยทานเขาเรียกว่าอาหารไม่ครบห้าหมู่ เนื่องจากไลฟ์สไตล์ที่ต้องเร่งรีบใช่ไหมครับพืชผักผลไม้เนี่ยไม่ได้ไม่ค่อยได้ทานกันเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยจึงเกิดจึงเกิดการขาดเอนไซม์
ใช่ครับ อืม ขาดเอนไซม์อ๋อ
ที่จะไปช่วยย่อยจะไปช่วยที่จะเอ่อทำให้ระบบของร่างกายเนี่ยสมบูรณ์ได้นะครับอันนี้อันนี้จำเป็นมากและสำคัญมาก
อืม
ซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับสยามครับตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับเราทานไม่ครบห้าหมู่ไม่เป็นไรแต่ต้องทานตัวนี้เสริมเข้าไปนะครับใช่ไหมครับคุณเอ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยนะครับทานเมื่อไหร่ก็ได้อ่าทานทั้งวันตอนไหนก็ได้ใช่ไหมครับเนี่ยดีตรงเนี้ยนะครับอ่า
ใช่ครับเช้านะครับ ก่อนแปรงฟันนะครับทานเลย
อ่าก่อนแปรงฟันนะ
อืม
ไม่แปรงฟันทานไม่ได้ไง
ไม่ต้องแปรงฟันครับทานได้เลยเพราะว่าเพราะว่าในน้ำลายเรานี่คือเอนไซม์เหมือนกันนะ
นะครับต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าต้องแจะทานนี่วิ่งไปแปรงฟันไม่ได้นะครับ
ทานได้เลยไม่ต้องแปรงฟัน
เราทานได้เลยนะครับทานได้เลยตื่นมาก็ทานได้เลยว่างั้นเนี่ย
จับแล้วก็ก่อนนอน
อ่า อ่าก่อนนอนนะครับกลางวันทานได้ไหม
ได้ครับช่วงกลางวันจะช่วงที่เรา
อ๋อ
ช่วงที่เราอ่อนเพลียเมื่อยล้านะครับหรือท่านที่ไปปาร์ตี้
อืม อ่า
แล้วพรุ่งนี้จะต้องมีงานเนี่ยวันนี้โอ้โหแฮงเพลีย
อืม
ดื่มก่อนนอน
ดื่มก่อนนอนนะโอ้โห
แม่จะ ได้ผลดีมากเลย
ก็ก็เรียกว่าเอ่อตื่นขึ้นมาก็ทานกลางวันก็ทานได้นะครับก่อนนอนก็ทานได้แล้วนอนไปแล้วทานได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ต้องรอแล้วพักผ่อนแล้วครับ
นอนไปแล้วหลับแล้วหลับแล้วห้ามทานนะครับ
นะ ห้ามทานนะครับ
หลับไปแล้วทานไม่ได้
เดี๋ยวละเมอขึ้นมาทานมันจะหมดนะ
นะครับก็แนะนำของสยามครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็อาจารย์น้อยร้อยล้านก็ลองได้ทานดูแล้วนะครับถือว่าดีนะครับก็การันตีด้วยตัวเองนะครับถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันนะครับเพราะเราเอ่อก็เร่งรีบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอ่อเนี่ยอายุมากเอนไซม์มันน้อยลงไปไปโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่า
มีประโยชน์ ครับ อืม
ผักผลไม้เราก็ได้กินน้อยนะครับได้กินน้อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์ของพวกเราได้ดีเลยทีเดียวซื้อได้ที่ไหนครับ
โอ้ก็ซื้อได้ที่ซื้อดี Family Shop นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
อืม
ซื้อดี ดอท เน็ต
ดอทเน็ตราคาเท่าไหร่ครับวันนี้
นะ ปกติเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาท
อืม
แต่วันนี้เนี่ยนะครับโทรมาซื้อในซื้อดี ดอท เน็ต เนี่ยนะครับหรือโทรมาติดต่อที่AL-AMEEN THAI TV เนี่ยเพียงแค่สองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น
โอ้โหสองร้อยแปดสิบบาทครับราคาพิเศษนะครับวันนี้นะครับกับ
นะพิเศษนะครับพิเศษ ครับพิเศษ
อันอามินไทยทีวีนะครับวันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับก็ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณมิสเตอร์เฮเดมากเลยนะครับที่ให้เขาเรียกว่าโอ้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับต่อสุขภาพของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่ข้าวสารนี่ดีๆข้าวสารลดเบาหวาน
อันนามินครับ
<laughs> ข้าวสารลดน้ำตาลนะครับสมุนไพรสำหรับสุภาพสตรีและก็สุภาพบุรุษนะครับคือเพิ่มฮอร์โมนนะครับแล้วก็รวมถึงอ่ะเอนไซม์นะครับเอนไซม์ของสยามครับที่กำลังขายดิบขายดีเป็นที่นิยมกันทุกวันนี้นะครับก็คิดอะไรไม่ออกครับบอกมิสเตอร์เฮเดครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
บอกมิสเตอร์เฮเด สวัสดีครับ